ขอบคุณสปอนเซอร์ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ แมนยูพร้อมปล่อยปอบบาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ3ทีมรอเซ้งต่อ พร้อมปล่อยแล้วสื่อผู้ดียันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมปล่อยปอบบาในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะไม่อยากเสียไปแบบฟรีๆในปีหน้าโดยจะมี3ทีมดังในยุโรปรอรับไปใช้งานต่อ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมขายปอล ป็อกบานะครับกองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงเปิดตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากเดอะมิเรอร์สื่อของอังกฤษในวันอาทิตย์ที่3มกราคมที่ผ่านมา ป็อกบายังมีสัญญากับปีศาจแดงจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2022 นะครับหลังจากสโมสรใช้เงื่อนไขขยายออกไปอีก1ปีอย่างไรก็ตามนักเตะคงไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่อีกแล้วหลังมิโนไลโอล่าเอเย่นจอมแสบเคยบอกว่าดาวเตะชาวน้ำหอมไม่มีความสุขในการเล่นให้กับทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกแล้ว จากกรณีกล่าวทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมขายปอล ป็อกบาทิ้งไปในช่วงซัมเมอร์นี้ดีกว่าปล่อยให้เสียไปแบบฟรีๆนะครับในปีหน้าหลังเคยมีบทเรียนมาแล้วตอนที่เสียให้กับยูเวนตุสในปี 2012 ก่อนจะซื้อกลับมาคืนในราคาที่ 89 ล้านปอนด์เลยทีเดียวประมาณ 3,650 ล้านบาทเมื่อปี 2016 เวลานี้ปอล ป็อกบามีค่าตัวประเมินอยู่ที่ราว 58 ล้านปอนด์ประมาณ 2,320 ล้านบาทและมี 3 สโมสรที่อยากได้ตัวไปเสริมทัพนั่นก็คือสโมสรเรอัลมาดริดตามที่ให้ความสนใจมานานแล้วยูเวนตุสอดีตต้นสังกัดเก่าและปารีสแซงต์แชร์แมงที่มีมาริชิโอ โปเปชโนกุนซือคนใหม่เล็งไว้เป็นเป้าหมายเหมือนกันนะครับโดยฤดูกาลนี้ปอล ป็อกบาลงเล่นเป็นตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ 9 เกมเท่านั้นและมีการบาดเจ็บตามรบกวนตลอดเวลาอย่างไรก็ตามนักเตะเพิ่งได้รับคำชมอย่างมากหลังตัวเขาเองโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมให้กับปีศาจแดงในเกมเฉือนชนะสิงห์พยองอาร์ซิมิลาไป2-1 ในวันศุกร์ที่ 1 มกราคมที่ผ่านมานะครับ เปิดชื่อนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมปล่อยตัวในตลาดหน้าหนาวนี้ วันนี้เรามาเปิดชื่อ4นักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมปล่อยตัวออกจากรังโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวนี้ กุนซือโอเล กุนนาร์ โซชานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังนำทัพปีศาจแดงทำงานอย่างยอดเยี่ยมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากลงเล่นไปแล้ว 16 เกมมี 33 แต้มซึ่งเทียบเท่าจ่าฝูงลิเวอร์พูลเพียงแต่ผลต่างประตูที่เสียเป็นรองเท่านั้นเอง ขณะที่ตลาดการขายนักเตะหน้าหนาวในเดือนมกราคมเริ่มเปิดทำการแล้วและคาดกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะมีการเสริมทัพอีกรวมทั้งจะโละผู้เล่นบางรายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดส่วนทางด้านดีแอตแลนติกนะครับสื่อชื่อดังในเมืองผู้ดีก็เปิดรายชื่อ4นักเตะที่ปีศาจแดงพร้อมปล่อยโดยมีใครกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่อันดับที่ 1 เซอร์คิโอ โรเมโร ปีศาจแดงพร้อมปล่อยตัวเซอร์คิโอ โรเมโรผู้รักษาประตูชาวอาร์เจนตินาหลังในทีมมี 2 ยอดนายทวารอย่างดาบิด เด เคอาและดีนแฮนเดอร์สันอยู่แล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการค่าตัวของโรเมโรในวัย 33 ปีแค่ราว 2 ล้านปอนด์เท่านั้นประมาณ 80 ล้านบาท ที่ยังเหลือสัญญากับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงเดือนมิถุนายนในปี 2021 โรเมโรซึ่งเฝ้าสอนกับปีศาจแดงไปแล้วทั้งสิ้น 61 นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากซามโดเรียเมื่อปี 2015 กำลังได้รับความสนใจจากทั้งไบรตันซึ่งหวังดึงตัวไปแทนที่แมตต์ไรอันที่เตรียมโบกมืออำลาทีมไปรวมถึงสโมสรในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ MLSL ในสหรัฐอเมริกาอีกด้วย 2. เจสซี่ลิงการ์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งใช้ออปชั่นเงื่อนไขต่อสัญญาเจสซี่ลินการ์ดปีกชาวอังกฤษออกไปอีก 1 ปีส่งผลให้เขาจะได้อยู่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ในฤดูกาลนี้โซชายังไม่ได้ส่งลินการ์ดลงเล่นเลยในศึกพรีเมียร์อังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยให้โอกาสเพียงแค่ในรายการคาราบาวคัพเท่านั้นแม้ปีศาจแดงเพิ่งต่อสัญญากับกองกลางในวัย 28 ปีแต่ก็พร้อมปล่อยออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเหมือนกันในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวหากได้ข้อเสนอที่น่าพึงพอใจโดยทีมที่ให้ความสนใจอยู่ก็คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 3. มาร์กอส โรโฮในวัย 30 ปีโดนส่งไปให้กับเอสตูเดนเตสสโมสรในอาร์เจนตินาบ้านเกิดยืมตัวไปใช้งานในซีซั่นที่ผ่านมาหลังไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือโอเลกุนนาร์ โซชาและเวลานี้ทีมก็พร้อมแล้วที่จะขายขาด แม้โรโฮจะมีชื่อเป็นหนึ่งใน 25 ขุนพลที่ลงทะเบียนในศึกพรีเมียร์อังกฤษของทัพปีศาจแดงแต่เขาก็ไม่มีโอกาสลงสนามมากนักโดยต้องไปเล่นในทีมสำรองชุดต่ำกว่าอายุ 23 ปีเลยนะครับสำหรับทีมไหนที่ให้ความสนใจจะดึงตัวนักเตะชาวอาร์เจนตินาไปเสริมแนวรับก็จะมีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตามลำดับ คนสุดท้ายคนที่ 5 ฟิล โจนส์ กองหลังวัย 28 ปีทำผลงานไม่ดีเวลาที่ได้โอกาสลงสนามในฤดูกาลที่ผ่านมาแถมก็มีอาการบาดเจ็บออดๆแอดๆอีกด้วยและซีซั่นนี้ก็ไม่ได้อยู่ในแผนการเตรียมทีมของโอเลกุนนาร์ โซชาหลังจากไม่มีชื่อลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีก ฟิล โจนส์ย้ายจากแบล็กเบิร์นโรเวอร์มาร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2011 ในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันโดยลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 224 นัดทำได้ 6 ประตูในเวลานี้ทีมที่สนใจใช้บริการฟิล โจนส์ก็มีเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเบิร์นสลีย์และดาร์บี้เคาน์ตี้ ผีสู้ไม้ปูดอาร์เซนอลมิลานตั้งราคาแจ็คกรีลิชมหาโหดหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังคว้าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ สโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงแสดงท่าทีที่จะต้องการเซ็นสัญญาคว้าตัวแจ็ค กรีลิชเพลย์เมคเกอร์ในวัย 25 ปีสังกัดอาร์เซนอลเพื่อนร่วมทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้นะครับปีศาจแดงเคยตกเป็นข่าวร่วมกับแจ็ค กรีลิชหนาหูตลอดในช่วงซัมเมอร์ปี 2020 ที่ผ่านมาก่อนที่พวกเขาจะถอนตัวในดีลดังกล่าว รายงานจากเดลิเมลนะครับโดยระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ปฏิเสธที่จะยื่นข้อเสนอระดับแตะ 65 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ก่อนอย่างที่ทัพสิงห์พยองต้องการเนื่องจากผลกระทบจากการขาดรายได้เมื่อทีมต้องลงเล่นโดยไร้แฟนบอลท่ามกลางการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยทีมของโอเลกุนนาร์ โซชาเบนเข็มไปคว้าตัวดานนี่ฟานเดอเบกส์มิดฟิลด์จากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแทนที่ด้วยมูลค่า 40 ล้านปอนด์ขณะที่แจ็ค กรีลิชจรดปากกาขยายสัญญาฉบับใหม่กับสิงห์ผงาดอาร์เซนอลต่อไปอีก 5 ปีในช่วงซัมเมอร์เดียวกัน เขาเป็นนักเตะของอาร์เซนอลและทีมชาติอังกฤษที่สามารถพัฒนาตัวเองได้ดีมากโอเลกุนนาร์ โซชากล่าวให้สัมภาษณ์ประตูที่เขายิงใส่พวกเราเมื่อซีซั่นก่อนยังคงตราตรึงและพวกเราได้เผชิญหน้ากับเขาอย่างต่อเนื่อง ก็ค่าตัวโหดเหมือนกันนะฮะสำหรับแจ็ค กรีลิชนะครับโดยตอนนี้นะฮะระดับแตะหลัก 65 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับโหดจริงๆในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เอาไปซื้อดอนนี่ฟานเดอเบกซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะคุ้มได้หรือคุ้มเสียนะฮะเพราะว่าฟอร์มการเล่นยังไม่เข้าที่เข้าทางเลยนะครับและก็ยังไม่มีโอกาสได้ลงเล่นนะฮะสำหรับเงิน 40 ล้านปอนด์ที่เสียไปให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแต่ก็ต้องยอมรับด้วยนะครับว่ากองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้นะครับก็มีหลายคนเลยนะฮะฉะนั้นแล้วดอนนี่ฟานเดอเบกจะต้องทำงานหนักให้มากขึ้นกว่านี้โดยเฉพาะถ้าหากมีโอกาสลงเล่นแล้วจะต้องโชว์ฟอร์มให้อย่างสุดยอดเลยนะครับฉะนั้นนะครับโอกาสเบียดยากจริงๆเพราะยังมีบรูโน่เฟอร์นันเดส เนวยามาติสนะครับเฟรสสกอตแม็กทูมิเน่แล้วก็มีปอลบาวาอีกนะฮะโอ้โหเห็นได้ชัดเจนว่าเยอะจริงๆแล้วก็ยังมีฮวนมาต้าอีกนะฮะโอ้โหฉะนั้นแล้วนะครับ ดอนนี่ฟานเดอเบกจะต้องสเปดตัวเองหน่อยซะแล้วนะฮะ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเที่ยงนะฮะของวันที่ 4 มกราคมนะครับ